สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะเรารู้สึกว่ามีพลังงานจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะเจ้ากรรมนายเวรทั้งดีและไม่ดีที่ได้รับผลบุญกุศลจากคุณค่ะนี่คือพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะจะเป็นทางตรงทางอ้อมที่ได้รับผลบุญกุศลจากคุณที่คุณได้เผื่อแผ่ให้เขาตลอดเวลาณช่วงเวลานี้ค่ำคืนดีๆเป็นวันนะคะที่วัน นะคะที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีแล้วกรกฎมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณและเป็นค่ำคืนดีๆวันนี้พลังงานของเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ดีและไม่ดีส่งต่อมาถึงคุณอยากจะบอกอยากจะสื่อสารให้คุณได้รับรู้เรื่องใดกันคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณกำลังจะได้รับเงิน นะคะตอนนี้โลกใบใหม่ของคุณจะเปิดแล้วนี่คือไพ่ใบสุดท้ายของสำรับเป็นไพ่ที่ดีที่สุดโลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้วคุณเตรียมพร้อมหรือยังที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในชีวิตเปิดโลกใหม่ October New October เปลี่ยนกะเป็นการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของคุณคุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาคุณกำลังจะได้รับเงิน นะคะแต่ถ้าคุณร่ำรวยมั่งคั่งอยู่แล้วคุณอาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินกับคุณนั่นเองแต่คุณจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ได้ว่าสมควรจะเอาเงินของคุณให้คนอื่นยืมหรือไม่แต่ว่าอันนี้เจ้ากรรมนายเวรที่มาสื่อสารกับคุณขณะนี้เขาได้นะคะปรับเปลี่ยนภพภูมิเรียบร้อยแล้ว เขาได้ปรับเปลี่ยนภพภูมิและบุญกุศลที่คุณส่งให้เขานะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สินกลายเป็นพลังงานที่ดีทำให้เขาได้หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการมีการตัดเวรตัดกรรมกับคุณนั่นเองค่ะและตอนนี้เวลานี้พลังงานเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ดีและไม่ดีกับคุณเขาอยากบอกอยากจะสื่อสารตอนนี้เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายนี่คือคิงถือดาบ ตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงช่วงเวลานี้เป็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงที่เข้าไปสู่อำนาจวาสนาบารมีไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จคุณจะมีบริวารมั่งคั่งมากหน้าหลายตาใครๆก็ให้การยอมรับและสนับสนุนในหน้าที่การงานเพราะคุณกว่าจะได้เป็นผู้มากมีบารมีแบบนี้ต้อง บุกบั่นฟันโฉงเฉงกว่าจะสร้างบารมีขึ้นมาได้ ก็ต้องสู้และบุกบั่นนั่นเอง และตอนนี้ภพตนุของคุณคือ ราชาถือดาบนั่นเอง ราชาที่มีความมุ่งมั่น มีความพยายามนะคะ กว่าจะได้มากว่าจะจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง กว่าคุณจะก้าวไปเป็นนายพลนายพันแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องบุกบั่นฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาหลายๆเรื่องนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้พลังงานเจ้ากรรมนายเวรกำลังมาสื่อสารบอกว่าคุณได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณ เขาที่เคยอาฆาตแค้นคุณ ตอนนี้บุญบารมีของคุณเหลือล้นนะคะ เขามาสื่อสารกับคุณณที่นี้ เขามองคุณณที่นี้ว่าตอนนี้บารมีของคุณเหลือล้นนั่นเอง ถ้าคุณจะแผ่ให้เขา บางคนแผ่ให้เขาตลอดอยู่แล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god oh my god บุญบารมีของคุณที่คุณเผื่อแผ่ นะคะ ส่งให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิไหนก็ตาม สิ่งที่คุณส่งให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ดีและไม่ดี เขาก็ได้รับทั้งหมด ส่วนที่ดีได้หลุดพ้นออกมาจากนะคะ อบายภูมิ อบายภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด อบายภูมิเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เวลานี้เขาไม่ได้จองเวรจองกรรมกับคุณนะคะ เขาเปลี่ยนมาจาก จากจะเป็นศัตรูหรือว่าอาความอาฆาตแค้น เปลี่ยนเป็นมิตรสำหรับคุณ สิ้นสุดแล้วค่ะ ฟินิช นะคะ เจ้ากรรมนายเวรบางคนนะคะ สิ้นสุดการเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้เวลานี้คุณกำลังทำโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ใช่ไหม โปรเจกต์ในด้านการเงิน โปรเจกต์ในด้านหุ้นส่วน คุณจะได้รับผลตอบแทน ได้รับค่าตอบแทนในโปรเจกต์ที่คุณลงมือลงแรงทำในครั้งนี้ เจ้ากรรมนายเวรเราบอกเลยว่ามีทั้งเป็นเด็ก นะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ และตอนนี้เวลานี้ส่วนที่เจ้ากรรมนายเวรเขามองคุณ เขามองเป็นอย่างไรอีกคะ บางท่านนะคะ Ten of Swords คุณมีความทุกข์ความอ่อมความยมอยู่ในตัว นะคะ มีพลังงานที่ไม่ดีอยู่ในตัว อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไร มันกำลังจะจบลงค่ะ ถ้าคุณมีโรคภัยไข้เจ็บ หรือปัญหาที่รุมเร้า เจ้ากรรมนายเวรมาสื่อสารว่าตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณกำลังจะได้หลุดพ้นเป็น The World สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นและถ้าคุณเจอเหตุการณ์อะไรณช่วงเวลานี้ มันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเจ้ากรรมนายเวรของคุณกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาสื่อกับคุณณช่วงเวลานี้เขามาบอกคุณว่าเขากำลังเดินไปอยู่ในภพภูมิที่เขาต้องการ เขาไม่ได้มาอาฆาตมาตร้ายคุณนะคะ สิ่งที่เขามาสื่อกับคุณณช่วงเวลานี้นั่นเองและเจ้ากรรมนายเวรของคุณ นะคะ มีเยอะมากเลยนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และช่วงนี้ถ้าช่วงนี้คุณมีพลังงานอ่อมมีพลังงานยม พลังงาน toxic อะไรต่างๆนะคะ สิ่งที่มัน toxic ในชีวิตคุณ มันกำลังจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดี คุณกำลังมีความกังวล กังวลเรื่องการเงินของคุณใช่ไหมคะ คุณไม่ต้องเลือกกังวลเรื่องการเงินของคุณค่ะ เดี๋ยวเงินจะเข้ามา เงินคุณจะได้จากโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่าง ที่จะมา support ทำให้คุณมีเงินหมุนเข้ามานั่นเอง แต่คุณยังไม่มีเงินเก็บนะคะ เพราะมันขึ้นสองเหรียญ สองเหรียญหมายถึงว่าคุณกำลังบริหารจัดการเรื่องการเงินคุณอยู่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ บางคนมีโรคภัยไข้เจ็บจริงๆด้วยนะคะ จนนอนไม่หลับจริงไหมคะ บางคนหรือบางคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ก็มีความเป็นกังวลเรื่องหมุนเงินอยู่นะคะ คิดหน้าคิดหลังคิดไม่ตกนะคะ นี่คือพลังงานที่เจ้ากรรมนายเวรกำลังมาครอบงำคุณอยู่ ยังไม่ปลดปล่อยนั่นเองนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานลบๆที่คุณสะสมมาเนิ่นนานนั่นแหละค่ะนะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้ถ้าตอนนี้คุณมีอาการเจ็บป่วยหรือนอนไม่หลับ ให้คุณไปหาหมอ แต่ถ้าไม่ใช่ความเจ็บป่วยหรือนะคะ ถ้าเป็นการนอนไม่หลับ อย่าเป็นกังวลไปเลยค่ะนะคะ ให้คุณแผ่บุญกุศลช่วงกลางคืนนะคะ แผ่เมตตาเยอะๆนะคะ สัพเพสัตตานะคะ แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร สัพเพสัตตา แล้วนะคะ เจ้าเว- เจ้ากรรมนายเวรจะปลดล็อกชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานจากเจ้ากรรมนายเวรที่มาสื่อสารกับคุณนั่นเอง เขามองเห็นตัวตนของคุณณเวลานี้นะคะ มีความเป็นกังวลเรื่องการเงินด้วย และตอนนี้เวลานี้พลังงานเจ้ากรรมนายเวรของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้คุณรักและห่วงแหนเงินค่ะนะคะ เขาบอกว่าบุญกุศลที่คุณทำให้เขาช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณจะไม่มีมีการหมุนเงินแล้ว คุณจะรักเงินมากขึ้น คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ ด้วยบุญบารมีของคุณ เพราะคุณคือราชาถือดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ด้วยบุญบารมีของคุณ คุณจะรักการที่คุณหมุนเงินแบบนี้ คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องธุรกิจการงานอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณเป็นกังวลนะคะ ทำจิตใจให้สบายแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ แล้วเขามาสื่ออะไรกับคุณอีกค่ะ โอ้ my god นะคะ นี่คือความเป็นกังวลนะคะ ไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเอง สิ่งที่จะปลดล็อกภายในใจมันอึดอัดมันหายใจไม่ออก เหมือนมีใครมาผูกติดคุณไว้ เห็นไหมคะ นี่คือนกมาผูกติดคุณไว้ นกก็เหมือนนกหรืออีกาก็ตาม เขาบอกว่าบางคนเชื่อว่าอีกาเป็นพลังลบ แต่สำหรับแม่หมออีกาไม่ใช่พลังลบค่ะ ตัวเราเองนี่แหละค่ะ เป็นพลังลบด้วยตัวเราเองด้วยความไม่ตั้งใจ ด้วยเราเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ คิดนู่นคิดนี่ ถ้าคุณรู้จักวางให้ลงปลงให้ได้ แล้วพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะผ่านไป มันก็ผ่านไปนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่พลังงาน นะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่มาสื่อสารคุณทั้งที่ดีและไม่ดี เขาอยากจะมาปลดปล่อยคุณนะคะ และนะคะสิ่งที่เขามาสื่อกับคุณณช่วงเวลานี้ ถามว่าเขาจะมาปลดปล่อยคุณไหม เขาจะมาปลดปล่อย แต่ให้คุณทำสมาธิให้นิ่งๆ แผ่เมตตา บางคนไปปล่อยนกไปปล่อยปูไปปล่อยปลานะคะ สัตว์หน้าเขียงนะคะ นั่นแหละค่ะ หรือว่าถ้าคุณมีอุปสรรค มากๆนะคะ อุปสรรคมากๆ โรคภัยไข้เจ็บมากๆ ให้คุณไปทำความสะอาดห้องน้ำวัดสักเจ็ดวัน แล้วโรคภัยไข้เจ็บจะมาลายหายสิ้น บางทีก็เป็นโรคเวรโรคกรรมนั่นเองนะคะ หรือเปลี่ยนฮวงจุ้ยเดินออกไปไหนก็ได้ จะได้รับพลังงานดีๆนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งที่คุณติดขัดณช่วงเวลานี้ นะคะ คุณไปปล่อยสัตว์หน้าเขียงนะคะ สัตว์หน้าเขียงไม่ใช่ที่เขาเป็นถุงนะคะ แต่สัตว์หน้าเขียงหมายความว่าเขากำลังจะทำการชัตดาวน์มันนั่นแหละค่ะ คือสัตว์หน้าเขียงนะคะ แล้วก็นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับมาคือความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของคุณจะได้รับอิสระ นี่คือการเดินทางชีวิตใหม่คุณ บางคนจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจส่วนตัว บางคนนะคะ จะได้เดินทางไปทางต่างประเทศนั่นเอง เพราะนี่คือ The Emperor สิ่งที่เขามาบอกนะคะ เขามาปลดล็อกคุณนะคะ แปดดาบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะมานะคะ พันธนาการคุณเขาบอกว่าถ้าคุณอยากปลดล็อกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอุปสรรคที่มันกลืนไม่ได้คายไม่ออกมองไปทางไหนมันก็ไม่เห็นแสงสว่างสักที คุณไปทำความสะอาดห้องน้ำวัดนะคะ ที่คนเข้าออกตลอดนั่นแหละค่ะ แล้วคุณไปทำความสะอาดซะนะคะสักวันหนึ่งแบ่งเวลาไปสักวันหนึ่ง แล้วชีวิตคุณจะพลิกร้ายกลายเป็นดี นั่นเองทำก่อนออกพรรษานะคะ พอออกพรรษาแล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์เป็น The Emperor ถ้าคุณมีคู่ชีวิตคู่ครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุข สิ่งที่ไม่ดีจะบินออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณก็นั่งสมาธิ Queen of Cup นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณมีพลังงานเหลือล้น คุณเป็นคนสายธรรมะธรรมโมอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ สิ่งที่จะมาเกื้อกูลให้ชีวิตคุณได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ และเจ้ากรรมนายเวรทั้งดีและไม่ดี สิ่งที่เขามาบอกคุณว่าให้คุณนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเยอะๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และที่สำคัญ หากคุณอยากมีชื่อเสียงโด่งดัง ให้คุณไปตีระฆังนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะโด่งดังกังวานอีกนะคะ และที่สำคัญ ถ้าเป็นผู้หญิงคนที่มีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวคุณมีความเป็นกังวลในเรื่องเรื่องลูกของคุณหรือเรื่องของคุณเรื่องการหมุนเงินก็ตาม คุณจะหมุนเงินออกนะคะ พลังงานจิตใต้สำนึกของคุณสิ่งดีๆกำลังจะแผ่มาให้คุณได้ปลดล็อกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนมีความคิดเยอะอยู่แล้ว มีความเป็นกังวลอยู่แล้ว คุณอาจจะมีความเป็นกังวลในเรื่องญาติของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ พึ่งพาอาศัยใครไม่ได้ แต่คนรอบข้างมักจะมาพึ่งพาอาศัยคุณ นั่นเองเป็นคนที่ชอบ ช่วยเหลือครอบครัวเสมอช่วยเหลือคนรอบข้างเสมอ แต่เวลาคุณมีปัญหาไม่สามารถมีใครมาช่วยเหลือคุณได้ มีคุณเท่านั้นที่จะช่วยเหลือตัวคุณเองตอนนี้พลังงานบุญของคุณได้สะสม ส่งให้คุณได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใครป่วยอยู่ให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำวัดนะคะ นะคะ สักวันสองวันนะคะ แล้วชีวิตคุณจะหายป่วยยังก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สิ่งที่พันธนาการคุณไว้ เจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ดีและไม่ดีบางคน บางดวงจิตดวงวิญญาณเขาก็ ไม่อยากทำร้ายคุณนะคะ แต่มันเป็นเรื่องเวรกรรมค่ะ ที่ได้สร้างสมกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ และนี่ค่ะ จากที่คุณถูกปิดมัดแบบนี้ พลังงานของเจ้ากรรมนายเวรคุณเห็นไหมคะ คุณเห็นปาฏิหาริย์ครั้งนี้ไหม ไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเอง คุณติดมัด คุณยึดจิตในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง นับจากนี้เห็นไหมคะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณทั้งที่ดีและไม่ดีมาสื่อสารว่าคุณกำลังจะได้รับการปลดปล่อยปลดล็อกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่คุณแผ่บุญกุศลให้กับเขาณช่วงเวลานี้ เจ้ากรรมนายเวรได้รับทั้งหมดเขาได้เป็นอิสระได้หลุดพ้นออกจากอบายภูมิ ไม่มีการจองเวรจองกรรมกับคุณแล้ว ถ้าใครนะคะ แผ่เมตตาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะคะ ไม่เป็นไปดูในโพสต์ชุมชนนะคะ ให้นะคะ อุทิศบุญกุศลหลังจากสวดมนต์เสร็จทุกครั้งให้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบเจาะจงและแบบไม่เจาะจงเราโพสต์ในชุมชนบ่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่เห็นในโพสต์ชุมชนนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังมาบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้หลุดพ้นนะคะ ออกจากพันธนาการนะคะ พันธนาการที่มันเป็นบ่วงกรรมบ่วงเวรที่เจ้ากรรมนายเวรกับคุณมีพันธสัญญาด้วยกันนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ สิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรกำลังมาบอกคุณณตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมพร้อมหรือยังคะ หลังจากนี้วันนี้เป็นวันดี วันที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ และถ้าคุณทำณช่วงวันออกพรรษาชีวิตของคุณคุณเห็นอะไรไหมคะ นี่คือเดอะซัน ชีวิตใหม่ความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรือง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะมาเข้ามาหาคุณ คุณปรารถนาความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ ธุรกิจการงานคุณปรารถนาจะให้โปรเจกต์คุณสำเร็จมีเงินเข้ามา คุณจะได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่คุณได้ทำไว้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเตรียมพร้อม คุณเตรียมรับหรือยังนั่นเอง อาจจะมีเสียงกานิดนึงนะคะ บ้านแม่หมอมีกาเยอะนั่นเองนะคะ เราถึงบอกว่ากาถ้ามองดีก็ดีนะคะ เพราะบางประเทศกาหมายถึงว่าเขาเห็นเราว่า เอ้ยบ้านเรามีต้นไม้เยอะ มีสิ่งที่เขามีความสุขมันสงบ เขาก็เลยมาพักอาศัยอยู่กับเรานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เป็นพลังงานทั้งดีและไม่ดีที่คุณแผ่บุญกุศลให้เขานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่เกินแปดวัน คุณจะได้หลุดพ้นจากพันธนาการ เขาได้เดินออกไปจากชีวิตคุณแล้ว คุณที่มีอาการเจ็บป่วย อย่าลืมไปทำบุญทำความสะอาด ล้างห้องน้ำในวัดนะคะ เจ็ดวัน ไม่ ไม่ต้องติดต่อกันก็ได้ค่ะ หรือถ้าคุณติดต่อกัน ถ้าไม่เจ็ดวันสักหนึ่งวัน หนึ่งวันล้างสักเจ็ดห้องก็ได้ นัดลูกนัดเมียนัดสามีภรรยาไปเลยค่ะ แล้วชีวิตคุณจะพลิกร้ายกลายเป็นดีแบบพลิกฝ่ามือข้ามวันเลยนะคะ นี่คือการขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ คุณโชคดีที่ได้เจอคลิปนี้เราพูดเลย เพราะอยู่ดีๆเราไม่เคยพูดเรื่องขจัดคราบสิ่งสกปรกสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่มาสื่อสารกับคุณณวันนี้ แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงธุรกิจการงานของคุณจะกลับมาเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ยิ่งคุณที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป การงานของคุณที่เคยติดขัดที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจจะมีแต่ความก้าวหน้า เป็นคุณแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นนักบริหารที่ดี นับจากนี้คุณจะมีความสวยความออร่า ความออร่าจะเข้ามาหาคุณอีกครั้ง คุณเป็นคนสวยอยู่แล้วค่ะ เพราะขึ้น Queen of Cup เป็นคนใจดีเลี้ยงลูกน้องเก่ง เลี้ยงบริวารเก่ง เป็นคนที่ชอบแต่งตัว วันไหนไม่สวยชุดไม่แมทฉันไม่ออกจากบ้าน นับจากนี้คนเก่าของคุณที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานผู้หญิง ยิ่งถ้าผู้ชายความมั่งคั่งร่ำรวยคุณไปทำซะค่ะ ถามว่าแม่หมอทำไหม แม่หมอจะไปทำค่ะ ทำก่อนออกพรรษานั่นเองนะคะ เพราะว่าเราอยู่ดีๆเราก็อยากทำคลิปนี้ เพราะว่าเสียงอีกานี้แหละค่ะ มาบอกเราว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรในวันนี้ในวันพฤหัสที่สองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เป็นพลังงานดีและไม่ดีที่ได้รับผลบุญกุศลกับคุณมาสื่อกับคุณและอยากบอกกับคุณให้คุณได้รับรู้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือแปดไม้เท้าธุรกิจการงานของคุณที่เคยติดขัด ที่เคยโอ้โห ชีวิตไม่เหลือใครเลยต้องสู้อยู่คนเดียว แล้วชีวิตการงานของคุณนับจากนี้ นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ชีวิตของคุณจะปุบปับรับโชคในเรื่องการงาน การงานก็จะมีความโดดเด่น มีการขยับขยายสาขา ธุรกิจการงานจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในธุรกิจการงานของคุณ นี่คือแปดไม้เท้า บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่านั่นเองนะคะ ถ้าใครมีเจ้านายเป็นต่างประเทศ เจ้านายที่ต่างประเทศจะมอบงานให้คุณ แล้วจะปรับเงินเดือนให้คุณได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นสองเท่านั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณโชคดีได้เจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานเจ้ากรรมนายเวรของคุณทั้งที่ดีและไม่ดี มาบอกมาสื่อสารกับคุณณช่วงเวลานี้ นี่คือ King of King of Cup และ Queen of Cup คุณว่าปาฏิหาริย์ไหมคะไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีฐานะแบบไหน เมื่อคุณนะคะได้ไปทำความสะอาดวัด แม่หมออยู่ต่างประเทศไม่มีวัด ทำความสะอาดอะไรก็ได้ค่ะ ที่เกี่ยวกับห้องน้ำนะคะ ไปถวายของทำความสะอาด แต่ถ้าคุณไปถวายของทำความสะอาดพวกขจัดคราบต่างๆนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าทำความสะอาดในวัดเลย ห้องน้ำนี่โอ้โห พลังงานสุดๆ และที่สำคัญพลังงานคุณผู้หญิงผู้ชายมาเต็มค่ะนะคะ นี่คือคุณนั่งสมาธิให้เขาด้วย แผ่เมตตากรวดน้ำ อุทิศบุญกุศลให้เขาด้วย ดูดูบุญบารมีของคุณสิคะ ผู้ชายและผู้หญิงมาพร้อมกัน King of Cup และ Queen of Cup นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ไหมคะ เกิดมาตรงกันและพร้อมกัน คุณจะได้รับการปลดปล่อย และที่สำคัญสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย King of Cup บารมีของคุณมาเต็มที่แล้วนะคะ โปรเจกต์ของคุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณเคยพักไป หรือว่ามันติดขัดปัญหาอะไร เหมือนมัน เหมือนมันจะดีมันก็ไม่ดี เหมือนมันจะจบมันก็ไม่จบ มันจะมีการจบลงภายในเร็ววันนี้ ก่อนออกพรรษาด้วยซ้ำ ถ้าคุณช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้คุณไปทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ที่วัด แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอย่าลืมนั่งสมาธิ แล้วที่สำคัญแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบเจาะจง ถ้าคุณมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็เอ่ยโรคภัยไข้เจ็บไปเลยค่ะ แล้วเขานะคะจะนะคะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ นี่คือเนื้อนาบุญบุญกุศลของคุณแรงจริงๆ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่มาสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้นะคะ ให้คุณได้รับรู้แล้วอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลฝากพระแม่ธรณีฝากพระแม่คงคาส่งไปให้เขาด้วยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือพลังงานบุญของคุณยิ่งคุณแผ่บุญกุศลมากไปเท่าไหร่ดวงจิตดวงวิญญาณนะคะ สิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรมารับเขาจะได้รับมากมาย บางดวงจิตดวงวิญญาณได้รับการหลุดพ้นคุณเห็นไหมคะ ดวงจิตดวงวิญญาณ นะคะ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ อาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณก็ได้ ญาติบรรพบุรุษของคุณก็ได้ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณมาแต่เก่าก่อน เขาก็จะได้รับผลบุญกุศลของคุณด้วย ด้วยบุญบารมีของคุณณครั้งนี้ทำบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้า คุณจะมีโอกาสได้เข้าสังคมมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณประกอบธุรกิจ ธุรกิจของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งที่มันติดขัด มันจะไม่มีการติดขัดอีกต่อไปนะคะ ความรุ่งโรจน์ในธุรกิจการงานของคุณ คุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากขึ้น ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายภรรยาของคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเนื้อนาบุญเหมือนกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณโคตรโชคดีล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณพร้อมหรือยังคะที่จะก้าวไปสู่ชีวิตวันใหม่ ไม่เกินสิบวันอย่างช้านะ บางคนไม่เกินสิบวัน อะไรที่มันทำให้คุณเจ็บหนักหนาสาหัส ไม่มีทางออกในชีวิตคุณจะเห็นทางออกในชีวิต ถ้าคุณไปทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ที่วัดนั่นเอง แต่ถ้าคุณนับถือศาสนาอื่นก็ไปที่โบสถ์นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นี่คือหกถ้วยคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณมีลูก ลูกคุณก็จะกลับมาเป็นเด็กดีอีกครั้ง อย่าลืม ให้อาหารสุนัขจรจัดก็ได้นะคะ เพราะสุนัขจรจัดจะเป็นสัตว์ที่ดีนะคะ เขาจะมีบุญคุณกับเราคือ Six of Cups คุณจะได้เงินค่ะ คุณจะได้เงินจากลูกหนี้นะคะ ถ้าตอนนี้คุณไม่มีเงินลูกหนี้จะเอาเงินมาให้ แต่ถ้าคุณเป็นลูกหนี้เขาคุณจะมีเงินไม่มีเงินได้ไงคะ ธุรกิจของคุณกำลังจะมีความเฟื่องฟู โปรเจกต์ที่คุณวางไว้กำลังจะประสบความสำเร็จเงินกำลังจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะนี่คือพลังงานของคุณค่ะ นี่คือ Eight of Pentacles คุณจะมีชื่อเสียง ตอนนี้พลังงานของคุณคุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะก้าวสู่ชีวิตใหม่ๆ ศึกษาหาความรู้พร้อมกับลงมือทำ อย่ารอความพร้อม ความพร้อมไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่สิ่งที่คุณจะได้รับเงินเดือนของคุณ เงินมาจากการทำงาน งานมาจากเงิน แล้วศึกษาหาความรู้ สิ่งที่คุณศึกษาหาความรู้แล้วคุณได้ลงมือทำนั่นแหละค่ะ มันจะนำพาความสุขเข้ามาในชีวิตคุณ บางคนจะมีรักเก่าเข้ามา แต่ถ้ารักเก่าเข้ามา คุณคงไม่ เดินไปลงป่าเหมือนเดิม บางคนนะคะ จะมีคู่รักคู่ใหม่เป็นรักต่างวัย มาทำให้คุณมีความรู้สึกดีๆ นั่นเองต่อค่ะ นับจากนี้นี่คือสิ่งที่นะคะ เจ้ากรรมนายเวรเขามาสื่อสารกับคุณณช่วงเวลานี้ นี่คือ Ten of Cups ครอบครัวของคุณถ้าใครแต่งงานแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขมาเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรดีเท่านี้ ชีวิตการงานรุ่ง การเงิน การเงินก็ยิ่งรุ่งเข้าไปใหญ่ และที่สำคัญสถาบันครอบครัวอันไหนจะสุขเท่าสถาบันครอบครัวคะ คุณจะปลดล็อกหนี้ปลดหนี้ปลดสิน เพราะเจ้ากรรมนายเวรบางท่านบางดวงจิตดวงวิญญาณได้เดินออกไปจากชีวิตคุณแล้ว และสิ่งที่คุณมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรดวงจิตดวงวิญญาณเขายังไม่ปลดล็อกคุณ เขาจะปลดล็อกคุณ คุณจะได้ปลดล็อกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสถานะอะไรก็ตามแต่ชีวิตคุณนับจากนี้คุณพร้อมที่จะรับความสุข ครอบครัวของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม คุณปรารถนาจะมีบ้าน คุณจะได้บ้าน คุณปรารถนาจะมีรถ คุณจะได้รถตลอดนะคะ ช่วงสามเดือนนี้นั่นเองนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่รอยยิ้มนะคะ จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา เขาเรียกว่าเรียกฮวงจุ้ยใหม่เข้าบ้านคุณนั่นเองต่อค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากห้าเหรียญ นะคะ ทำไมเราถึงรู้ว่าคุณจะได้หลุดพ้นออกจากห้าเหรียญคะ เพราะว่านี่ค่ะ นี่คือแปดเหรียญการงานจะทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากห้าเหรียญและพลังงานของคุณที่คุณส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรก็เลยมาส่งบุญให้กับคุณเพิ่มเติม นี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณนะ สิ่งที่คุณขัดสนคุณหมุนเงินไม่ทันนะคะ ถึงขนาดขาดแคลนคุณก็จะได้รับเงินนะคะ เงินนี้มาจากเงินด้านการทำงาน ธุรกิจการงานของคุณ และโปรเจกต์ของคุณสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมาเนิ่นนานนั่นเองต่อค่ะ เซเว่นนะคะ คุณมีตัวเลือกนะคะนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าคุณอยาก กวาดน้ำคว่ำขันกับเขาใช่ไหมนะคะเขาคุณจะได้กวาดน้ำคว่ำขันกับเขา แต่ถ้าคุณกวาดน้ำแล้วคุณอย่าหันกลับไปข้างหลังนะคะ ให้เดินออกมาใครทักใครทายอะไร ก็ไม่ต้องตอบนั่นเองนะคะ ช่วงที่คุณกวาดน้ำเสร็จแล้วให้เดินออกมาจากวัดเลยนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตใหม่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนี่คือความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรืองชีวิตคุณจะเป็นชีวิตใหม่แสงไฟนะคะสปอตไลท์จะส่องมาที่คุณสปอตไลท์ส่องในเรื่องอะไรคะในเรื่องการงานการงานของคุณจะโดดเด่นคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเป็นมหาเศรษฐีคุณจะรักเงินมากขึ้นนับจากวันนี้ไปคุณไปทำความสะอาดซะนะคะก่อนวันออกพรรษาแล้วพอทำเสร็จแล้วกวาดน้ำคว่ำขันแบบนี้เลยเขาบอกว่าให้คุณกวาดน้ำแล้วก็คว่ำขันแบบนี้แล้วก็เดินออกมาขันนั้นนะคะเอาออกมาคุณจะถวายพระหรือไม่ถวายก็ได้แต่ถ้าเป็นเราเราจะถวายนั่นเองนะคะให้เป็นปัจจัยไปเลยแล้วเดินออกมาหันหลังออกมานะคะหันหลังออกมาแล้วใครทักอะไรไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปสนใจนั่นเองนะคะแล้วก็บอกว่านี่แหละชีวิตใหม่ของคุณชีวิตที่มีแต่ความรุ่งโรจน์เราพูดแข่งกับกานะคะทุกคนค่ะนะคะกาเขามาเพื่อนำโชคและนี่สิ่งที่คุณจะได้แสงสปอตไลท์จะส่องมาหาคุณธุรกิจการงานของคุณจะมีความเจริญเฟื่องฟูอย่าลืมทำตามที่แม่หมอบอกนะคะนี่คือพลังงานจากเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ดีไม่ดีมาสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ